หัวข้อในวันนี้นะครับอ่าเราจะมาพูดถึงเรื่อง mnemonic MONA หรือว่า MONA แล้วแต่ใครจะออกเสียงนะครับ ซึ่ง mnemonic เนี้ยมันเป็นตัวย่อที่เราใช้ในการรักษาคนไข้ STEMI ว่าเราต้องให้การรักษาอะไรบ้างนะครับ มันก็คือตัว M O N A เนาะก็คือ M มาจากมอร์ฟีนนะครับ O คือออกซิเจน แล้วก็ตัว N ก็คือไนเตรตนะครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายตัว A เนี่ยก็คือ antiplatelet ก็คือแอสไพรินแล้วก็ตัว clopidogrel นะครับ ซึ่งตัว mnemonic เจ้าตัว MONA เนี่ยผมเรียนมาตั้งแต่สมัยผมเป็นนักศึกษาแพทย์ ผมก็ได้ยินคำนี้แล้วก็ในในชีตย่อของรุ่นพี่สมัยนั้นเนาะเราชอบอ่านชีตย่อกันแล้วไม่ค่อยชอบอ่านชีตอาจารย์ ชีตสรุปของรุ่นพี่ก็จะใช้คำนี้ คือเท่าที่ผมลองไปถามอาจารย์ cardio ดูอาจารย์ก็ไม่ได้สอนนานมากแล้ว พอดีว่ามันมีน้องนักศึกษาแพทย์คนหนึ่งที่มาคุยกับผมว่าแบบ เออเขายังใช้กันอยู่ไหมเห็นแบบมีอาจารย์พูดถึง แต่ว่าน้องแบบเหมือนไม่ไม่ได้เรียนมาเหมือนกันเหมือนเหมือนบางท่านที่เนี่ยแหละไม่เคยได้ยินมาก่อน แน่นอนว่ามันเป็นโรคที่ทุกคนให้ความสนใจ แล้วก็หลาย ๆ คนก็จะกลัวกันว่าเจอแล้วจะทำยังไงทำถูกทำผิด เราก็อยากจะมี mnemonic ที่จำกันง่าย ๆ สมัยก่อนเขาก็เลยเริ่มกันมาที่ MONA หรือ MONA ที่เราพูดกันไป วันนี้เราจะมาคุยกันว่า evidence ปัจจุบัน เราจะยังสามารถใช้ตัวย่อที่มีอายุประมาณ ยี่สิบ ปีตัวนี้ได้ไหมอ่ะผมก็ไปรีวิวมาเลยนะ วันนี้ลงทุนมาก ไปรีวิว guideline STEMI ตั้งแต่ปี สองพันสี่ นะครับ สองพันสี่ อันนี้ตีพิมพ์ของ เอ เอช เอ นะครับ ตั้งแต่ปี สองพันสี่ ซึ่ง revise มาจากปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า อีกทีหนึ่งนะ เดี๋ยวเรามาไล่ดูกัน แล้วก็จริงๆ มันมี revise ตอนปี สองพันเจ็ด ด้วยนะ แต่ว่ามันไม่ได้ต่างจากเดิมในในในตัวของ MONA ของเราเนี่ย เพราะฉะนั้นก็จะจะข้ามไปเลยละกัน ก็จะเป็น เอ เอช เอ ปี สองพันสี่ นะครับ แล้วก็ตัว อี เอส ซี ปี สองพันสิบเจ็ด แล้วก็ล่าสุดของเราปีนี้ว่าปี สองพันสิบสามเฮ้ย สองพันยี่สิบสาม ของ อี เอส ซี เช่นเดียวกันของ เอ เอช เอ เนี่ยเขาเขาจะเอาไปยำรวมกับใน เอ ซี แอล เอส Guideline นะครับของตัว STEMI มันก็เลยจะออกมาในปี สองพันยี่สิบ เริ่มจากตัว M กันก่อนก็คือมอร์ฟีน มอร์ฟีนซัลเฟต สองถึงสี่ มิลลิกรัม ไอ วี แล้วก็ให้เพิ่มทีละ สองถึงแปด มิลลิกรัม repeat ทุก ห้าถึงสิบห้า นาทีอ่าเป็นยาแก้ปวด of choice นะครับ เป็น analgesic of choice เลยในการ management pain ที่ associate กับ STEMI ให้เป็น class วัน recommendation เลยนะทุกคน ก็คือควรให้ทุกเคสนะ class วันนี่คือให้ได้ประโยชน์แน่ ๆ โทษน้อยใช่ไหม ต้องให้ อันนี้คือ class วัน recommendation เพราะฉะนั้นในปี สองพันสี่ มอร์ฟีนคือ the must นะครับ ตัวที่ สอง คือออกซิเจน ออกซิเจนเขาว่ายังไงกันบ้าง ออกซิเจน Class หนึ่ง ให้ออกซิเจนในคนที่มี desat เอส เอ โอ ทู น้อยกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็คือถ้า sat drop น้อยกว่า เก้าสิบ ต้องให้ออกซิเจนนะครับ เป็น class หนึ่ง recommendation ในขณะที่มีอีกข้อหนึ่งก็คือ ก็มีเหตุผลนะที่จะให้ออกซิเจนทุกคนไปเลยในกลุ่ม STEMI ที่เป็น uncomplicated STEMI ในช่วง หก ชั่วโมงแรกเป็น class ทู เอ นะ ก็คือต่อให้ sat ไม่ drop เขาก็บอกว่าใน หก ชั่วโมงแรกให้ไปได้เลยทุกคนเป็น class ทู เอ ก็คือคิดว่า benefit มากกว่า risk อ่ะ อันนี้คือปี สองพันสี่ นะครับ ตัวที่ สาม นะครับไนโตรกลีเซอรีนไนโตรกลีเซอรีนเนี่ยมี recommendation อยู่ สอง กลุ่มนะครับ มี class หนึ่ง แล้วก็ class สาม class หนึ่ง ก็คือต้องให้นะ ก็บอกว่าคนไข้ที่มี ongoing ischemic discomfort หรือคนไข้ที่มี chest pain อยู่เนี่ย ให้ sublingual nitroglycerin ได้นะ ทุก ห้า นาที ให้สูงสุดได้ สาม โดสนะครับ ถ้าเกิดว่ายัง pain อยู่อาจจะต้องให้เป็น IV ไนโตรกลีเซอรีนก็คือบอกว่าใคร chest pain มาเป็น STEMI ให้ได้ทุกรายเป็น class หนึ่ง ส่วน IV ให้ได้กรณีที่ pain ยังไม่หายเลย ใช้ยา เอ็น ที จี ใต้ลิ้นแล้วเนี่ยก็ไม่ดีขึ้น หรือว่ามี hypertension หรือว่ามี pulmonary congestion ก็คือมี heart failure นะครับ ก็สามารถให้ได้เป็น class หนึ่ง recommendation เช่นกัน ในขณะที่ตัว class สาม ตัวนี้ก็คือเป็นข้อห้ามนะครับ เราไม่ควรให้ไนเตรตกรณีไหนบ้าง ก็คือตัวไนเตรตเนี่ยมันเป็น venodilatation เนาะ เพราะฉะนั้นมันก็จะมีฤทธิ์ในการที่จะทำให้อ่าลด preload มันก็อาจจะทำให้ บี พี drop ได้ เพราะฉะนั้นเขาก็เลยบอกว่าคนที่ B systolic บี พี น้อยกว่า เก้าสิบ มิลลิเมตรประหลอดไม่ให้ หรือว่าถ้าลดลงมากกว่า สามสิบ ของ baseline นะครับ ไม่ควรให้ หรือว่า bradycardia นะครับ heart rate น้อยกว่า ห้าสิบ หรือ heart rate มากกว่า ร้อย หรือสงสัย RV infarction นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ตอนนี้เราก็ยังสอนอยู่นะว่าถ้าจะให้ไนเตรตเราก็ต้องระวัง inferior wall เพราะว่าเรากลัวว่ามี RV infarction พอ preload มันลด RV infarct อยู่แล้ว บี พี มันจะ drop มากกว่าเดิม เพราะว่ากลุ่ม RV infarction มันจะคล้ายๆกลุ่ม obstructive shock ที่เราต้องการเพิ่ม preload อีกข้อหนึ่งก็คือกลุ่มที่ได้ phosphodiesterase inhibitor สำหรับในการรักษา erectile dysfunction นะครับ ก็คือกลุ่ม sildenafil ในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมา หรือว่าถ้าตัว tadalafil บอกว่า สี่สิบแปด ชั่วโมงนะครับ อันนี้ก็เป็นข้อห้าม ส่วนตัวสุดท้ายนะครับ ตัวสุดท้ายก็คือ antiplatelet class หนึ่ง ก็คือ aspirin อันนี้แน่นอนนะครับ มันเป็น mainstay มาแต่ไหนแต่ไรอยู่แล้ว ตัวนี้ก็ยังเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแปลงนะครับ โดยที่โดสของเขาก็คือ หนึ่งร้อยหกสิบสองถึงสามร้อยยี่สิบห้า มิลลิกรัมนะ ทีนี้อีกตัวหนึ่งที่มาคู่กัน Clopidogrel อยู่ไหนวะอ่าสรุปสรุปปี สองพันสี่ clopidogrel นะคลาสหนึ่งคือคนที่จะไปทำ พี ซี ไอ ให้ได้แน่ ๆ ส่วนใครที่กินอยู่แล้วไปทำ CABG ให้หยุดอย่างน้อย ห้า วัน แล้วก็ หรือถ้าเป็นไปได้อยากให้หยุด เจ็ด วัน ยกเว้นต้องผ่าด่วนนะ เพราะว่าไอ้ platelet มีอายุ เจ็ด วันใช่ไหมเราให้ antiplatelet ไปเราอยากให้ฤทธิ์มันหายหมด เราก็เลยอยากจะให้มันเคลียร์ไปสัก เจ็ด วันเนาะ อันนี้เป็นคลาสหนึ่งก็คือควรควรกินในคนที่จะไป พี ซี ไอ แล้วก็ควรหยุดในคนที่จะไป CABG นะครับ ส่วนคลาส ทู เอ อันนี้จะเป็นกลุ่มที่จะไปใช้แทนแอสไพรินในกลุ่มที่จะได้ fibrinolytic therapy อันนี้จะเป็น ทู บี เพราะฉะนั้นสรุปก็คือสำหรับ MONA ในปี สองพันสี่ อันนี้ก็คือเต็มขั้นมอร์ฟีนคลาสหนึ่งออกซิเจนคลาสหนึ่งแล้วก็ ทู เอ ไนเตรตคลาสหนึ่งแอสไพรินคลาสหนึ่ง clopidogrel ถ้าไป พี ซี ไอ คลาสหนึ่งถ้าเป็น fibrinolytic คลาส ทู เอ เพราะฉะนั้นไอ้สี่ตัวเนี้ยมันก็น่าจะเริ่มมาในยุคประมาณนี้แหละ ประมาณสักปี สองพันสี่ หรือผมไม่แน่ใจว่าก่อนนั้นคือผมไม่ได้ไปดูถึงปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า เนาะต่อมาผมลองหาดูแล้วมันกระโดดมาเป็นของ อี เอส ซี ไปเลยอะปี สองพันสิบเจ็ด นะเราก็มาดูทีละตัวเหมือนเดิมนะครับมอร์ฟีน intravenous opioid most commonly used นะครับ ทีเนี้ยปี สองพัน สองพันสิบเจ็ด เนี่ย เริ่มมีข้อเตือนขึ้นมานะครับ เพราะอะไร เพราะว่ามอร์ฟีนมันก็เป็นโอปิออยเนาะโอปิออยเนี่ยมัน delay gastric emptying time นะครับ แล้วก็ผลที่ตามมาเนี่ยคือมันไปลด absorption ของตัว antiplatelet ไม่ว่าจะเป็น clopidogrel อ่ะตัว ticagrelor นะครับ ตัว prasugrel โดนโดนหมดนะครับ แต่ว่าเหมือนว่าแอสไพรินจะไม่โดนนะ เพราะว่าเท่าที่ผมลองไปดูเนี่ยมันไม่ได้มี paper แต่ว่าแต่ละตัวเนี่ยจะโดนไม่เท่ากัน มันมี paper ที่เขาศึกษาแบบระดับยาของ clopidogrel ระดับยาของ ticagrelor อะไรพวกเนี้ยว่าคนที่ได้มอร์ฟีนกับไม่ได้มอร์ฟีนเนี่ยระดับยามันไม่เท่ากัน แต่อย่างไรก็ตามยังไม่ได้มีการศึกษาว่าระดับยาสูงไม่เท่ากันเนี่ยมันก่อให้เกิดผลเสียนะครับ เพราะฉะนั้นเขาก็เลยให้โอปิออยเป็นคลาส ทู เอ นะครับ ก็คือถ้าจำเป็นสามารถให้ได้อ่าโดยที่มันมี risk เราก็ต้องเผื่อใจไว้นิดนึง แต่คิดว่ามีประโยชน์เพราะว่ามันช่วยลดในเรื่องของอ่า sympathetic overactivity นะครับ ที่อาจจะเป็นการเพิ่ม workload แล้วก็เพิ่ม ischemia ได้ เพราะฉะนั้นในปี สองพันสิบเจ็ด เนี่ยมอร์ฟีนถูกลดระดับนะ จากคลาสหนึ่งเหลือ ทู เอ นะครับ ข้อเสียของมอร์ฟีนที่เราเราต้องระวังนอกจากเรื่องลดระดับยา antiplatelet แล้วนะครับ ก็คือเรื่องของการ induce nausea vomiting แล้วก็ทำให้เกิดอ่ามันมันมี respiratory depression เนาะซึ่งกรณีเนี้ยถ้าเกิดว่าเราจำเป็นที่จะต้องใส่เป็น เอ็น ไอ วี เป็น non invasive ventilation น่ะถ้าคนไข้คลื่นไส้อยากอ้วกเยอะๆ มันก็จะใส่ไม่ได้ หรือว่าถ้าเกิดว่ามันไปกด อาร์ เอส นะครับ ไปกด respiratory เนี่ย เอ็น ไอ วี ก็จะเป็นข้อห้าม เพราะว่า เอ็น ไอ วี เนี่ยคนไข้ต้องหายใจเองได้ คนไข้ต้อง full conscious ถ้าคนไข้ไม่ full conscious เอ็น ไอ วี เป็นอ่าเป็นข้อห้ามในการใส่นะครับ เพราะฉะนั้นกรณีนี้ก็เลยต้องระมัดระวังว่าการให้มอร์ฟีนอาจจะทำให้คนไข้เนี่ยไม่สามารถ tolerate ตัว เอ็น ไอ วี ได้ ออกซิเจน ถ้า sat drop น้อยกว่า เก้าสิบ หรือ พี เอ โอ ทู น้อยกว่า หกสิบ เป็นคลาสหนึ่งเหมือนกันกับปี สองพันสี่ แต่ routine ออกซิเจนไม่ recommend ในคนไข้ที่ sat มากกว่าหรือเท่ากับ เก้าสิบ อันเนี้ยให้เป็นคลาสสามเลยนะ ให้เป็นคลาสสามคือช่วงหลังๆเนี่ยเราจะเห็นว่า guideline หลาย ๆ ตัวที่มีอะไรที่มันเกี่ยวกับออกซิเจนก็ตาม เราจะพยายามลดการให้ออกซิเจน เพราะว่ามันเราเราอยู่ในยุคที่มีการศึกษามา เราเจอว่าการให้ออกซิเจน support ที่มากเกินไปมันเพิ่มอัตราการตายมันเพิ่ม mortality ซึ่งเราก็เชื่อว่ามันน่าจะเกิดจากตัว free radical ของตัวออกซิเจนที่มันเพิ่มขึ้นนะครับ ก็เลยทำให้จากเดิมเนี่ยเป็นอ่าปี สองพันสี่ เนี่ยเขาเขียนเป็นคลาสหนึ่งกับ ทู เอ ใช่ไหมคือให้แม่งทุกรายเลย ในคนที่มาภายใน หก ชั่วโมง ไม่ว่าจะ sat drop หรือไม่ drop ให้ได้เป็น ทู เอ โดนตัดเป็นคลาสสามนะครับ คือ do harm ทันที ไนเตรตเนี่ยในปี สองพันสิบเจ็ด เนี่ยไม่มี recommendation นะครับ เพราะว่ามันมีการศึกษาที่บอกว่าการให้ไนเตรตเป็น routine use เนี่ยไม่มี benefit นะ แต่ว่าแต่ว่า benefit ในในตัว study เนี่ยเขาพูดถึงเรื่องในแง่ของตัว survival นะครับ เขาไม่ได้ mention ถึงเรื่องของอ่าการลด pain เพราะฉะนั้นก็เลยกลายเป็นว่าเขาบอกว่าไม่ได้ recommend ให้ใช้เป็น routine แล้วก็ ไอ วี เนี่ยเขาบอกว่าจะให้ในกลุ่มที่มี hypertension แล้วก็ heart failure แต่ว่าเขาไม่ได้ไม่ได้มี indication ในใน guideline นี้นะ ไม่ได้เขียนว่ามี indication ในกรณีที่ช่วยอ่าเรื่องของ pain relief นะครับ ไม่เหมือนตัวปี สองพันสี่ ที่ปี สองพันสี่ เนี่ยบอกว่าถ้าอมใต้ลิ้น สาม เม็ดยังไม่ดี หรือถ้าเป็นแบบสเปรย์สามครั้งแล้วไม่ดี ให้เป็น ไอ วี เพื่อลด pain เป็นข้อที่โดนตัดออกไป มันจะเหลือข้อนี้ก็คือไนเตรต recommend ในคนไข้ที่ symptomatic heart failure ที่ systolic บี พี มากกว่า เก้าสิบ เพื่อ improve symptom เป็น class หนึ่ง แล้วก็คนที่มี heart failure แล้วก็อ่า systolic บี พี สูง เพื่อ control อ่า blood pressure เป็น class ทู เอ นะครับ เราจะเห็นว่ามันไม่มี indication ในการลด pain แล้ว ตัวสุดท้ายก็ เอ เอส เอ กับ clopidogrel แอสไพรินมันเป็นคลาสหนึ่งอยู่แหละ แต่ว่า clopidogrel เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเขาแนะนำเป็น prasugrel กับ ticagrelor ticagrelor นะในกลุ่มที่เป็น พี ทู วาย ทเวลฟ์ inhibitor ที่ให้ร่วมกันนะครับ แต่ว่า clopidogrel ก็เป็นเป็นตัวอีกตัวหนึ่งที่ใช้ทดแทนได้กรณีที่เราไม่มีนะครับ ซึ่งก็กลายเป็นว่า antiplatelet ที่เราให้เป็น dual เนี่ยเป็น class หนึ่ง recommendation ทั้ง สอง กลุ่ม ทั้งตัว aspirin แล้วก็ตัว พี ทู วาย ทเวลฟ์ inhibitor นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นว่าตัว clopidogrel เนี่ยได้เลื่อนขั้น ซึ่งเวลาเราให้fibrinolytic ใช่ไหมครับ เราก็ load เนาะต่อมาปี สองพันยี่สิบสาม ซึ่งจริงๆผมก็ทำคลิปไปแล้วเนาะแต่ไม่เป็นไรเรามาแตะๆนิดนึงเพื่อความต่อเนื่องนะครับ เราก็จะเห็นว่า มอร์ฟีนใน guideline ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ ดูดูโดสเริ่มต้นเขาก่อน ปี สองพันสี่ เขียนว่า สองถึงสี่ มิลลิกรัม ปี สองพันยี่สิบสาม เขียนว่า ห้าถึงสิบ มิลลิกรัมนะ เออทำไมโดสมันกระโดดได้ขนาดนี้ คนไข้ pain เยอะหรือว่าคนไข้ติดยาเลยต้องใช้โดสสูงก็ไม่รู้นะเขาก็บอกว่า intravenous opioid นะครับ should be considered to relieve chest pain นะครับ pain relief อื่นๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น nitrous oxide ออกซิเจน อ่า ไอ วี พาราเซตามอลนะครับ บอกว่าสู้มอร์ฟีนไม่ได้ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ ก็ยังมีคำเตือนเหมือนเดิมก็คือ มีปัญหาเรื่อง nausea vomiting เข้ามานะครับ ทีเนี้ยนอกจากคำเตือนเดิมที่เหมือนกับปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ สิ่งที่เขาเพิ่มเติมขึ้นมาคือมันเริ่มมีการศึกษานะครับ ที่บอกว่าเมื่อกี้เมื่อกี้เราพูดถึงว่าการให้ opioid มัน delay gastric emptying time แล้วก็ทำให้การ absorption ของ antiplatelet มันแย่ลงถูกไหม ทีเนี้ยมันก็เลยมีคนลองให้คู่กับตัว metoclopramide ซึ่ง metoclopramide เนี่ยมันมันเหมือนมันมันจะช่วยช่วยกระตุ้นให้ลำไส้ทำงานดีขึ้นอะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะ ก็เลยกลายเป็นว่า เอ้ย มันช่วยได้ว่ะ การให้มอร์ฟีนคู่ metoclopramide เนี่ยทำให้ระดับยาดีขึ้น แต่อย่างไรก็ตามนะครับ มันมีการศึกษาว่าการให้มอร์ฟีนเนี่ยช่วยลด myocardial injury จากการ infarct ได้ แต่เป็น study เล็กๆ นะ ตัวเนี้ย อันนี้เป็น benefit เพิ่มเติมของมอร์ฟีนก็คือ เฮ้ย เหมือนกับให้แล้วเนี่ยมันลด sympathetic ทำให้การขาดเลือดมันน้อยลง แต่ถ้าเราให้คู่กับ metoclopramide เนี่ย เอฟเฟกเนี้ยแม่งจะหายไป ก็เป็นการย้อนแย้งเหมือนกัน ก็คือให้ละยาดูดซึมดีขึ้น แต่ว่าความสามารถในการลด infarct มันลดลงนะครับ แต่ว่ายังย้ำอีกทีหนึ่งว่านี้เป็น small small trial นะครับ เป็นการศึกษาเล็กๆ ซึ่ง เรายังจำเป็นที่จะต้องศึกษาเพิ่มเติมต่อไป แต่ว่าโดยสรุปแล้วเนี่ย มอร์ฟีนในปี สองพันยี่สิบสาม ยังเป็น ทู เอ เหมือนเดิมนะครับ แต่อย่างไรก็ตามเหมือนเดิมครับ ก็คือจนถึงปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ย ยังไม่ได้มีการศึกษามาว่าการให้มอร์ฟีนแล้วไปมีผลกับระดับยา antiplatelet อ่ะ มันส่งผลเสีย อ่ะต่อการรักษาที่เกี่ยวข้องกับ STEMI นะ ยังไม่มี เพราะฉะนั้นก็ถ้าจำเป็นยังสามารถให้ได้โดยสรุป ออกซิเจนก็ยังเหมือนปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ ก็คือ Sat น้อยกว่า เก้าสิบ เป็น class หนึ่ง Sat มากกว่า เก้าสิบ เป็น class สาม นะครับ ก็คือ level of evidence A ด้วยนะ อ่ะก็คือ เพราะฉะนั้นเนี่ย routine ออกซิเจนเนี่ยไม่ recommend นะครับ ก็กลายเป็นว่า M ยังได้ O เนี่ย O เนี่ยหายไปหายไปเกือบหมดแหละ เหลือแค่ Sat drop น้อยกว่า เก้าสิบ แต่ว่าใน practice ปัจจุบันเนี่ยผมยังเห็นเสียบ cannula มาทุกเคส ต้องบอกว่าเกือบทุกเคสอะเสียบ cannula มาหมดเลย ซึ่งอาจจะต้องเรียนคุณพยาบาลเนาะว่าเอ่อบางทีเราอาจจะทำด้วยความเคยชินนะครับ แต่ว่าการศึกษาใหม่ๆเนี่ยจริงๆนี่มันไม่ใหม่แล้วเนาะ เพราะว่าตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ดเนี่ยเขาก็เขียนว่ามัน harm ซึ่งมันก็ผ่านมาประมาณ หก ปีแล้ว แล้วการศึกษาเนี่ย การที่จะเขามาเขียน guideline ได้เนาะ ก็คือมันมีการศึกษามาระหว่างนั้นอย่างน้อยๆ ก็คือประมาณ ห้า ปี เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเริ่มมีความชัดเจนมาร่วมๆเกือบเกือบสิบ ปีแล้วว่าออกซิเจนเยอะเกินไม่ดีนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเป็นไปได้ผมก็อยากให้ทุกๆคนเนี่ยเปลี่ยนตามเนาะว่าออกซิเจนไม่จำเป็นไม่ต้องใส่นะครับ ไม่เปลืองตังโรงพยาบาลด้วยประหยัด ทีนี้ตัวปี สองพันยี่สิบสาม นะครับเขา mention มากขึ้นในเรื่องของ pain control แต่ว่าหลักๆเนี่ยก็ยังเหมือนเดิมก็คือใน acute phase STEMI เนี่ยบอกว่าให้ในกรณีที่เป็น hypertension หรือ heart failure นะครับ แต่ก็ต้องระวังว่า heart failure เนี่ยไม่มี hypotension ไม่มี อาร์ วี infarct นะแล้วก็ตัว study ตัว ไอ ซิส โฟร์ ตัวเนี้ยนะครับ เป็นตัวเดียวกับในปี สองพันสิบเจ็ด นะ ที่เขาบอกว่าไนเตรตเนี่ยไม่ได้เพิ่ม survival benefit ใน เอ็ม ไอ แต่ว่าอย่างไรก็ตามมันช่วย control ในเรื่องของตัว angina ได้นะครับ แต่ว่าตอนนี้หลักๆเนี่ยมันจะไปอยู่ในกลุ่มของตัว chronic coronary syndrome ซึ่งผมคงไม่ได้พูดในในไลฟ์นี้นะ ปีหน้ามันจะออก guideline ใหม่ละ เดี๋ยวรอรอ guideline ใหม่ออกเดี๋ยวพูดทีเดียว ในในตัวไนเตรตตัวปี สองพันยี่สิบสาม ก็ยังไม่ได้ถูกเอาไปใส่ในตาราง recommendation ในในในแง่ของ pain control นะครับ คือในตัวในตัวเรื่อง heart failure เนี่ยมันมีของมันอยู่แล้ว เออเออมันมีเขียนไว้ตรงนี้ก็คือ sublingual nitrate เนี่ยช่วยเรื่อง relief ischemic symptom ได้อ่าแต่ว่าตรงนี้มีคำเตือนเพิ่มขึ้นมาก็คือ การที่ให้ nitroglycerin sublingual แล้ว pain ลดลงเนี่ย ไม่ได้หมายความว่าคนไข้เนี่ยเป็น เอ ซี เอส นะครับ คือเราต้องแปลผลดีๆอ่ะ บางทีคนไข้อาจจะหายด้วยปัจจัยอื่นๆกลายเป็นว่า เฮ้ย ให้ให้ไนเตรตแล้วคนไข้ดีขึ้น ตีว่าคนไข้เนี่ย chest pain เป็นแบบ angina chest pain หมด อันนี้อาจจะไม่ไม่ถูกต้องนะครับ เขาบอกว่าไม่แนะนำให้แปลผล ให้แปลผลเรื่องของ pain relief ของตัวไนเตรตเนี่ยเป็นในแง่ของ diagnostic แต่ว่าถ้าเกิดว่าคิดว่าให้ให้เสริมในแง่ของการช่วยลด ischemic symptom เนี่ยให้ได้นะให้ได้ แล้วก็อีกแง่หนึ่งก็คือ ถ้าเกิดว่าเราทำ EKG แล้วเนี่ย เจอว่าเป็น STEMI คนไข้มี chest pain พอให้ไนเตรตแล้ว pain หาย pain ดีขึ้น แล้วทำ EKG สิบสอง lead แล้ว EKG สิบสอง lead เนี่ย ไอตัว ST elevate มันหาย ตัวนี้ก็จะช่วยอ่า diagnosis ว่า เฮ้ย คนไข้เนี่ยน่าจะเป็น coronary spasm นะครับ เพราะฉะนั้นในในเรื่องของ pain เนาะ ในเรื่องของ pain ตัวปี สองพันยี่สิบสาม ที่พูดขึ้นเพิ่มเติมขึ้นมาก็คือ หนึ่ง เป็นตัวเสริมในการลด ischemic pain แต่ให้ระวังไม่ไม่ให้ใช้ diagnosis อ่าไม่ไม่ให้ใช้เป็น therapeutic diagnosis ว่าให้แล้ว pain ลดลงเท่ากับว่าคนไข้เนี่ยเป็น เอ ซี เอส นะครับ ถ้าเกิดว่าให้แล้วคนไข้ดีขึ้น ให้ทำ EKG ซ้ำด้วย ถ้าเกิดว่า ST elevate มันหายนะ ก็อาจจะมีส่วนช่วยในการวินิจฉัยว่าคนไข้เนี่ยน่าจะเป็นอ่า coronary spasm นะครับ ข้อควรระวังเหมือนเดิมครับ ก็คือเรื่องของ hypotension นะครับ มี bradycardia มี tachycardia มี อาร์ วี infarction นะครับ ที่เพิ่มขึ้นมาคือ severe aortic stenosis นะครับ เพราะว่ามันลด preload อะแล้วมันทำให้ cardiac output มันลดลงด้วย ตัว aortic stenosis อะคนไข้ cardiac output มันน้อยอยู่แล้ว เพราะว่า aortic valve มันตีบมาก ก็เลยตัวนี้ก็เลยเป็นหนึ่งในข้อห้ามที่เพิ่มขึ้นมานะครับ ส่วน phosphodiesterase inhibitor ก็มีอยู่แล้วนะครับ ยี่สิบสี่ถึงสี่สิบแปด ชั่วโมง สุดท้ายก็คือตัว A ของเรา ตารางเจ้าปัญหาของเราอ่ะแอสไพรินยังคงยืนหนึ่งนะครับ เป็น class วัน recommendation เหมือนเดิม ไม่เปลี่ยนแปลง ในขณะที่ พี ทู วาย ทเวลฟ inhibitor ในส่วนของ pre-treatment เนี่ย จากปี สองพันสิบเจ็ด เนี่ย มันเป็น class วัน มันเป็นสีเขียว ตอนนี้มันโดน drop กลายเป็น ทู บี ไม่ใช่ ทู เอ ทีเนี้ยประเด็นปัญหามันอยู่ที่ว่า timing จริง ๆ แล้วเนี่ย มันมีคนที่ไปศึกษาใน ticagrelor นะครับว่าให้เลยตั้งแต่พร้อมกับแอสไพรินเทียบกับมาให้ที่ Cath Lab มันมีอะไรต่างกันไหมในเรื่องของ outcome ว่าดีกว่าแย่กว่า หรือว่าในเรื่องของ bleeding ดีกว่าหรือแย่กว่า สรุปก็คือเขาก็บอกว่ามันไม่ได้มีอะไรแตกต่างกัน แต่ว่า เขากลัวว่าเราอาจจะยังมีเรื่องของ uncertain diagnosis นะครับ เพราะว่าเรายังไม่รู้ coronary anatomy เขาก็เลยแบบอาจจะไม่ค่อยอยากจะให้ที่ pre-treatment ในเมื่ออ่ามาให้ที่หน้า cath lab ก็ผลไม่ต่างกัน อาจจะมาให้ที่หน้า cath lab อาจจะ safe กว่า ก็เลยกลายเป็นว่า recommendation เนี่ยมันโดน drop ไปกลายเป็น class ทู บี นะครับ ในส่วนของตัว พี ทู วาย ทเวลฟ์ inhibitor ทั้ง สาม ตัว ก็สุดท้ายเนี่ยเราก็มาสรุปกันจากหัวข้อแล้วว่า mnemonic MONA ยังใช้ได้ไหมในยุคนี้ อย่างน้อยที่สุดคือออกซิเจนนะตัดทิ้งได้เลยถูกไหม เพราะว่ามันเป็นคลาสสามในการใช้แบบ routine นะครับ ผมคิดว่า มอร์ฟีนเนี่ยยังใช้ได้นะ แต่ว่าก็ควรระวังอ่ะก็มีเงื่อนไข ในขณะที่ตัวไนเตรตก็เช่นกันก็ก็ใช้อย่างระมัดระวังนะครับ ไม่ได้เป็น routine use อืมส่วนแอสไพรินแน่นอนอันนี้อันนี้คลาสหนึ่งส่วนอ่าอีกตัวหนึ่งที่ให้คู่กัน พี ทู วาย ทเวลฟ์ inhibitor นะครับ ก็อาจจะลองลองเปลี่ยนนิสัยดูแล้วกันว่า เฮ้ย ถ้าเกิดว่าจะ refer ไป primary พี ซี ไอ ค่อยโหลด หรือว่าถ้าเกิดว่า โอเคเราเรา plan จะให้อ่า thrombolysis ก็ค่อยโหลดอ่ะอย่าเพิ่งมือไวรีบโหลดก่อน consult อะไรประมาณนี้เนาะแต่ว่าอันนี้ก็อาจจะต้องอืมแล้วแต่เขตละกันเออผมก็คงพูดแทน cardiologist ไม่ได้นะครับ ก็น่าจะประมาณนี้นะสำหรับไลฟ์ในวันนี้
หากใครชื่นชอบคลิปนี้ ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ และคราวหน้าอยากให้ผมพูดเรื่องอะไร ลองคอมเมนต์ลงมาได้เลยนะครับ